เอาเลยครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อชาวแฟนเกม SummonersWar Chronicles กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับ ผมจะมาพูดในหัวข้อตัวละครมอนสเตอร์ที่ต้องปั้นหลังจบบทที่ ห้า ไปรับชมคลิปฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ถ้าถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมที่จะกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วยครับ อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปทำการเริ่มฟังตัวละครมอนสเตอร์ที่ต้องปั้นหลังจบบท ห้า นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวมอนสเตอร์ที่ผมเลือกมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกตัวในเกม หรือว่าอาจจะไม่ใช่ตัวที่เพื่อนๆมีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครตัวอื่นที่อยากจะปั้นเป็นพิเศษ เพื่อนๆสามารถปั้นมาได้เลยเนาะ แต่ตัวละครที่ผมคัดสรรมานะครับเป็นตัวละครที่ไว้ในการลงคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ผมก็จะทำการแจ้งเลยนะว่าแต่ละตัวเนี่ยเหมาะกับการลงคอนเทนต์อะไร และเหมาะกับการเล่นในรูปแบบไหน เพราะว่าในตัวเกมเนี่ยเราไม่สามารถมีตัวละครตามที่เพื่อนๆได้แทบจะทุกตัวเนาะ ถ้าใครมีตัวละครที่ดีกว่านี้ หรือมีตัวละครที่น่าสนใจกว่านี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้แชร์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลย มาครับ อันดับแรกนะครับ ตัวละครบทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ ห้า ในการผ่านนะครับ เป็น สาม ทหารเสือ แนะนำว่าใช้ สาม ทหารเสือเนี่ยดีที่สุดเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังไต่หอคอย สองร้อย ระดับง่าย หรือว่าหอคอยสู่สวรรค์เนี่ย ตัวละครที่ไต่ง่ายเป็นที่นิยมและเป็น the best ที่สุดก็คือเหล่า สาม ทหารเสือ อาจจะมีการหยิบตัวละครอื่นๆที่มาชดเชยบทบาทในที่นี้ก็อาจจะเป็นแม่มดลมพิษไฟ สามารถมาชดเชยบทบาทบางสถานการณ์ที่เจอก็ได้เหมือนกันสำหรับใครอยากไต่นะครับ อย่างต่อไปครับ ตัวละครที่เราควรเริ่มปั้นเป็นตัวต้นๆ หลังที่เราจบบทที่ ห้า แล้วนะครับ เป็นตัวละครตัวแรกตัวสีดาวนั่นคือตัวละครแมวลม ส่วนใหญ่นะครับ ตัวละครแมวลมนะฮะคอนเทนต์หลักๆ ที่เราจะได้จับน้องมาใช้ ก็คือการตีบอสนะครับ ข้อดีของตัวละครน้องเนี่ยคือน้องเป็นตัวละครสีดาวปั้นง่าย มี crit damage ภายในตัวด้วยนะครับ ก็คือสำหรับใครที่จะทำ rune นะครับของตัวละครน้องแมวลมเนี่ยเราทำ rune crit rate สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โดยประมาณ แล้วทำ crit dam อ่ะประมาณ สองร้อย บวกๆครับน้องจะต่อยได้แรงมากๆ ยิ่งคู่ต่อสู้นะครับมี buff แดงบนหัวในการโจมตีของน้องเนี่ยจะแรง skill เด่นๆของน้องที่เป็น skill แรงๆนะครับก็คือ skill นี้นะเมื่อโจมตีบอสลด เอ ที เค ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่ม crit damage ที่ได้รับระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับทำ damage อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค นะครับสำหรับใครที่จะปั้นส่วนใหญ่ตัวเนี้ยจบบอสในการลง dungeon เนี่ยได้เร็วมากๆ และแม้กระทั่งคุกสายหมอกนะครับตัวเนี้ยต่อยแรงมากๆสำหรับตัวละครน้องแมวลมนั่นเองตัวละครตัวต่อมานะครับต้องบอกว่าตัวละครเพนกวินลมเนี่ยเป็นตัวละครเฉพาะกลุ่มกันสักหน่อยนะครับเพราะว่าคอนเทนต์หลักๆเนี่ยน้องเป็นตัวละครธาตุลมที่เป็นแท้งสี่ดาวที่สามารถปั้นได้เพราะตัวละครตัวเนี้ยสามารถได้รับจากการแจกในการทำ quest เนื้อเรื่องมอนสเตอร์นะครับแจกฟรีหรือใครจะไปทำการสุ่มตัวน้องมาก็ได้เหมือนกันนะครับความสามารถของน้องนะครับมีความสามารถในการเยอะยุมีการฟื้นฟูต่อเนื่องแล้วก็มีความเร่งเวลา skill นะครับแล้วก็ลด damage ต่อเนื่องคือตัวละครเนี้ยหลักๆที่เราเอาไปใช้คือไปยืนนะครับไปยืนยั่วบอสนั่นแหละนะฮะเป็นตัวละครที่เอาไว้ลงกับแมงมุมบทที่ สิบห้า นะครับเพราะว่าบอสแมงมุมเนี่ยตัวละครนาโอมิค่อนข้างเสียเปรียบเพราะเป็นตัวละครแมวที่จะเข้าไปโจมตีระยะไกลการที่เรามีน้องเพนกวินลมเนี่ยมา ดึงความสนใจเนี่ยจะทำให้เราเล่นเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น แต่ตัวนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องรีบปั้นหรือว่าอัพ Awake ให้สุดนะครับดันแค่เลเวล Awake ห้า ก็เพียงพอแล้วนะครับตำแหน่งใช้แค่โยยุมันเฉพาะด่านจริงๆนะถึงจะทำการหยิบตัวละครเนี้ยมาใช้กันนะครับ ตัวละครต่อมาครับสี่ดาวตัวที่ สาม นั่นคือพีทไฟหรือว่าโครอีนั่นเอง ตัวละครหลักๆของน้องโครอีที่เราใช้กันนะครับนั่นก็คืออมตะ หลักๆคือน้องจะปล่อย skill ที่จะทำให้สมาชิกในปาร์ตี้ของเรานะครับเป็นอมตะตาม stack ของน้องนะครับ แล้วก็เมื่อมีทีมนะครับสมาชิกทีมต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นอมตะประมาณ แปด วินาที ซึ่งตัวนี้ครับจะใช้ในการไต่หอ สองร้อย ระดับ hard เพราะว่าบอสมันค่อนข้างที่จะฮิตเดียวตายนะครับ การที่มีตัวอมตะอาจจะเป็นตัวยื้อจังหวะได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้องสามารถหาได้นะครับ ส่วนใครไม่มีน้องสามารถใช้บัตรเลือกตัวสีดาวเนี่ยมาเลือกตัวละครน้องไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก่อนที่คุณจะใช้บัตรเลือกตัวละคร ผมแนะนำว่าให้ทำการสุ่ม scroll ขาวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่า scroll ขาวมันเป็นการสุ่ม scroll ของดาวตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สี่ นะฮะ ซึ่งเราสามารถมีโอกาสได้รับตัวละครน้องไปนะครับ อันนี้ก็ไปสุ่มให้เรียบร้อย ถ้ามันไม่ได้จริงๆ แนะนำว่าค่อยมาทำการเลือกตัวละครน้องภายหลังจะดีกว่าเนาะ เด่นหลักๆ อย่างที่ผมบอกไปเป็นอมตะ หอ สองร้อย ระดับยาก แล้วก็อาจจะมีหอไฟบางด่านนะครับ หรือว่าหอบางด่าน หรือว่าด่านบางด่านที่เราต้องใช้ความสามารถในการเป็นอมตะของน้องนะครับ ตัวต่อมานะครับผม นั่นก็คือกริฟฟินลม หลักๆที่เราใช้ตัวละครตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ผมใช้ในการฟาร์มในด่านนะครับ เพราะว่าข้อดีคือจะเพิ่ม Attack Speed และก็ Movement Speed นะครับ ก็คือจะเดินเร็วขึ้น ตีเร็วขึ้น ใช้ในการฟาร์มในแผนที่นะครับสำหรับใครที่จะเก็บสมุด monster โดยการที่จะตีมอนในแบบเนี้ยหนึ่งร้อยตัว หนึ่งพัน ตัว หรือว่า หนึ่งหมื่น ตัวก็ตามครับ ก็ใช้ตัวเนี้ยมันเร็วมากๆในการที่เราจะเคลียร์มอนเหล่านั้นให้มันไวมากขึ้น แล้วเวลาเราเคลื่อนที่ไปตีเนี่ยสำหรับสาย auto เนี่ยดีมากๆนะ เราสามารถได้ตั้งเก็บสมุด ได้รับแก่นเวท แล้วก็ได้รับ อี พี ไปด้วยนะครับ ยิ่งมีตัวนี้จะทำให้เร็ว ซึ่งการปั้นตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องอัพสุดทุกอย่างนะครับ เอาแค่ดาวก็พอแล้วนะครับ เพราะเราใช้แค่ความสามารถในการ speed แล้วก็ตีเร็วเฉยๆนะครับสำหรับตัวละครกิฟฟอนเนาะ ตัวละครต่อมานะครับผมนั่นคือกบไฟนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครสาย Warrior ส่วนใหญ่จะถูกบังคับให้เราใช้ตอนเราเคลียร์ส่งกองกำลังที่ต้องให้ตัวละครสีแดงเป็น Warrior นะครับ ตัวนี้ปั้นได้ง่ายครับ เพราะว่าน้องจะมีความสามารถในการทำ damage ตามสัดส่วนของ def ของตนเองนะครับ ยิ่ง def เยอะการทำ damage น้องอาจจะแรงขึ้น พร้อมกับ block effect เสริมพลังของอีกฝ่ายนะครับ มีสถานะพิษแถมลด crit rate ของศัตรูไปในตัวด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวบังคับปั้นแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะว่าตัวนี้มีให้ใช้ในการเคลียร์ quest ฟ้าหรือว่า quest รองข้อบทที่ สาม หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทุกคนก็ต้องปั้นอยู่แล้ว และทรัพยากรในตอนนั้นน่ะปั้นแค่พอใช้งานก็เพียงพอไม่จำเป็นที่ต้องอัดน้องสุดไปทุกทางนะครับ เอาให้ผ่านด่าน ส่วน rune เราสามารถสลับ rune ของตัวละครหลักที่เราใช้เป็นเซตอยู่แล้วนะครับ มาใส่ให้น้องที่เป็น rune def ก็ได้เหมือนกัน ก็ทำให้น้องอ่ะถึกขึ้นเฉยๆนะครับ เอาไว้ผ่านด่านเนาะเป็นตัวละครบังคับในการเล่นนะครับ ตัวละครต่อมานะครับนั่นคือการูด้าแสงหรือว่าเทออนนะครับมีความสามารถในการลด cooldown skill ฟื้นฟู เอส พี แต่ต้องบอกก่อนว่าการฟื้นฟู เอส พี ของน้องนะครับจะคล้ายๆกับการูด้าน้ำ แต่ตัวนี้จะเป็นการฟื้นฟู เอส พี โดยอิงจาก เอส พี ของเป้าหมายนะครับเป็นการฟื้นฟูแล้วอิงจาก เอส พี ของเป้าหมายเนาะซึ่งแตกต่างจากการูด้าน้ำที่เป็นการฟื้นฟูโดยอิงจาก เอส พี ของตนเองแล้วทำการฟื้นฟูให้เพื่อนแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับจะมีความสามารถในการคืนชีพให้กับตัวละครที่ตายไปแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะปั้นแนะนำว่าปั้นการูด้าน้ำไปก่อนเนาะเพราะตัวการูด้าแสงอ่ะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะหายากควรและถ้าใครยังไม่ได้จากการสุ่มสี่กอขาวนะครับก็สามารถใช้ไปเลือกสามดาวเนี่ยเลือกตัวละครน้องไปได้เช่นเดียวกันนะครับตัวละครตัวต่อมาประเภทสามดาวนะครับนั่นคือกอตัวละครนี้ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเวลาเราเอาเวกตัวละครน้องนะครับสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาคือฟังก์ชันในการยั่วยุโดย skill อื่นๆของน้องนะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจก็คือน้องเป็นตัวละครสามดาวที่มีฟังก์ชันในการปลดอมตะแล้วเป็นตัวเดียวนะครับที่ในประเภทสามดาวที่มีเอฟเฟกต์นี้นะครับซึ่งตัวละครอื่นในสามดาวมันไม่มีเอฟเฟกต์นี้นะเว้ยต่อให้เราคลิกเข้าไปดูเนี่ยปลดอมตะเนี่ยตัวอื่นก็ไม่มีนะเอาไว้แก้ทางกับตัวละครที่เป็นอมตะเวลาตีและไม่ตายสามารถใช้ตัวละครนี้ไปแก้ได้แม้กระทั่งของเก้าสิบนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวตัด heal ก็ได้เราสามารถใช้ตัวละครกอเนี่ยไปตีแล้วก็ปลดอมตะของตัวนั้นออกไปได้เลยพร้อมตัวน้องเนี่ยยังมีเกราะเพิ่ม def แล้วก็ทำ damage ตามสัดส่วนของ def ของตนเองด้วยนะพร้อมกับยั่วยุศัตรูทำให้ศัตรูโฟกัสที่ตีน้องและทำให้น้องเนี่ยโจมตีสวนกลับได้ง่ายมากขึ้นสำหรับใครที่ไม่ผ่านหอเก้าสิบลองเอาตัวนี้ไปแก้ทางนะครับแม้กระทั่งบทสี่ก็ได้เหมือนกันนะสามดาวเนี่ยปั้นง่ายหาของใส่ได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ step ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวละครห้าดาวกันหน่อยละกันต้องบอกไว้ก่อนนะครับในส่วนของตัวละครห้าดาวผมจะหยิบแค่ตัวละครที่เหมาะกับการปั้นลงด่านนั้นๆเนาะถ้าเพื่อนๆมีตัวละครที่ดีกว่านั้นหรืออยากปั้นตัวละครที่เพื่อนๆชอบไว้เป็นพิเศษก็สามารถปั้นได้เหมือนกันนะครับเพราะในส่วนของตัวละครห้าดาวก็จะมีการใช้ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับบทบาทของตัวละครตัวนั้นๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกหน่อยละกันนะครับนั่นคือตัวละครจินไฟนะครับตัวละครจินไฟหลักๆที่เราให้ปั้นก็ไม่กึ่งว่าบังคับปั้นหรอกนะครับเพราะว่าน้องเป็นตัว damage ตัวแรกในเกมเนาะพร้อมกับตัวน้องเนี่ยเป็นตู้ rate up หลังจากนั้นครับมันก็จะมีกิจกรรมจินน้ำมานะครับแล้วเราสามารถปั้นตัวละครจินไฟได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับความสามารถของน้องครับมีใบมีขโมยเอฟเฟกต์พร้อมกับลด def หลักๆที่เราชอบใช้ความสามารถของน้องคือน้องสามารถขโมยเอฟเฟกต์ของคู่ต่อสู้มาเป็นของตนเองได้ต่อให้คู่ต่อสู้ร่ายเอฟเฟกต์อะไรก็ตามครับสามารถขโมยทั้งนี้ทั้งนั้นครับเอฟเฟกต์ของการขโมยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ที่เราอัพนะครับว่าผลของการขโมยเนี่ยมีโอกาสติดเอฟเฟกต์เนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับอาจจะเพิ่มของพวกแม่นยำเอฟเฟกต์เข้าไปหรือว่าค่าแม่นยำเข้าไปเล็กน้อยส่วน rune ที่แนะนำจะแนะนำเป็น crit rate ประมาณแปดสิบส่วน crit dam สองร้อยบวกนะครับถ้าใครจะเล่นตัวละครน้องจินไฟ อย่าลืมนะครับ ปั้นง่ายมาก ตัวละครต่อมาที่มาพร้อมกันนะครับ ตัวละครนี้ไม่ได้กึ่งว่าบังคับปั้น แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงกิจกรรมนะครับ ปั้นได้ก็จะดีมากๆนะครับ หลักๆเลยสำหรับตัวละครจินน้ำที่เข้ามานะครับ มันจะได้บทบาทพิเศษก็คือเอฟเฟกต์ของสมุดนะครับ เพราะว่าตัวละครเนี้ยเราได้จากกิจกรรมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ยิ่งเราได้เอฟเฟกต์เยอะหรือว่าได้ตัวละครซ้ำเท่าไหร่ครับ มันจะถูกชาร์จให้เต็มเลเวลตรงนี้ ยิ่งเลเวลสูงขึ้นเราจะได้เอฟเฟกต์ของเลือดเพิ่มขึ้นพร้อมกับค่าต้านทานที่เพิ่มมากขึ้นไปด้วย ตัวละครจินน้ำเป็นตัวละครประเภทของ sup buff นะครับ ไม่ได้เป็น sup heal เนาะ โดยความสามารถของน้องครับจะมีการลด Attack เพิ่ม Attack เกราะ เพิ่ม mana แล้วก็เพิ่มเกจ Ultimate นะครับ ส่วน rune ที่แนะนำอาจจะแนะนำเป็น rune Def สอง เอส พี สี่ หรือว่าจะได้เป็น เอส พี สอง Def สี่ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะปั้นน้องในทิศทางไหนนะครับ เพราะอย่าลืมว่าตัวละครน้องนะครับ skill น้องเนี่ยไอการสร้างเกราะเลือดเนี่ยมันจะอิงตาม เอส พี สูงสุดของตัวน้องเองนะครับ ถ้าอยากให้เกราะหนาๆนะครับ ก็แนะนำว่าใส่ เอส พี เยอะๆเป็นพิเศษนะครับ จะทำให้ตัวละคร sup ตัวนี้ดีมาก แต่ก็ควรมีตัวละคร heal ในทีมอีกสักหนึ่งตัวนะครับ ด้านน้ำก็ได้หรือว่าด้านแสงก็ได้ เพราะตัวละครน้องเป็นประเภท sup buff เท่านั้นนะครับ ตัวละครตัวต่อมานะครับนั่นคือแวมไพร์ลมหรือว่าอาเจนนั่นเอง ตัวละครนี้มีสถานะในการลด Attack Speed ลด Def แล้วก็ปลดแล้วก็ทำ damage ตามจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังที่เกิดขึ้น พร้อมเพิ่ม เอ ที เค ให้ตนเอง ตัวละครนี้เป็นตัวละคร damage เดี่ยวค่อนข้างแรง ถ้าจะให้เทียบก็คือตัวละครนี้เปรียบเทียบเสมือนตัวละครในช่วงแรกที่ผมแนะนำไปใช่ไหมครับ แต่ข้อดีของตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่โจมตีระยะไกล damage แรงมากๆ แต่เงื่อนไขการใช้ความสามารถน้องนะครับ คุณต้องมี rune ที่แน่นระดับหนึ่ง พร้อมอัพ skill เต็มนะครับ ถึงจะดึงศักยภาพของตัวละครนี้ได้มากที่สุด และตัวละครนี้เป็นตัวตีไกลครับ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาคุณจะ auto ไว้ตัวละครจะตาย ไม่เหมือนกับที่เวลา auto มันจะเข้าไปนัวกลางวงและโดนมอนตีตาย ถ้าไม่มีโยยุมาช่วย ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครน่าปั้นนะครับ แต่จะปั้นใช้หลังจากที่เราเล่นไปสัก สองถึงสาม สัปดาห์ครับ หรือว่าใครจะได้ตัวนี้เนี่ยถ้าสุ่มแล้วไม่ออกเนี่ย เพื่อนๆสามารถไปทำการลงด่านในวิถีเติบโตของวิถีฝึกฝนได้นะครับ มีโอกาสลุ้นรับตัวละครแวมไพร์ลมนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ดวงด้วยนะครับ ตรงจุดนี้ไม่แน่ใจว่ามีใครได้หรือยัง แต่ถ้ามีคนได้แล้วก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะ ผมอยากรู้เหลือเกินว่าในตรงเนี้ยได้กันบ่อยแค่ไหนหรือว่าได้กี่ตัวนะครับ ตัวละครตัวต่อมานะครับ สาวน้อยเวทมนต์หรือว่าร่มน้ำนั่นเอง หลักๆ ตัวละครร่มน้ำที่เราสนใจนะครับ นอกจากมีการฟื้นฟู เอส พี ทำ damage ตามสัดส่วน เอส พี แล้วลด Def พร้อมปลดเอฟเฟกต์นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือตัวละครน้องเนี่ยมีการปลดเอฟเฟกต์ ซี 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 ในที่นี้คือพวกสถานะต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวละครของเรานะครับ และตัวละครนี้เป็นตัวละครเหมาะกับตัวละครหลักที่เป็น cleave มากเป็นพิเศษนะครับ เพราะเอฟเฟกต์ปลดพลังนี่เอง โดยในเกมนะครับมีตัวละครที่มีเอฟเฟกต์ปลด ซี ซี เนี่ยแค่สองตัวละครนั่นคือลิงไฟกับร่มน้ำ แต่ร่มน้ำเนี่ยน่าจะหาง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวละครน้องอ่ะเป็นตู้ rate up อยู่นะครับ เราก็สามารถไปสุ่มตัวละครน้องเนี่ยในตู้ rate up ได้นะทุกคน มีโอกาสได้รับน้องนะครับ ถ้าจะให้ดีก็เอา awake สักประมาณ สิบ ก็พอแล้วนะครับ สุ่มให้ได้ซ้ำสัก สอง ตัว ส่วน skill น้องเนี่ย เราสามารถเอาเดวิมอนห้าดาวยัดไปก็ได้ หรือว่าจะหาเศษอื่นๆ มายัดไปในภายหลังในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับตัวละครร่มน้ำนะครับ ตัวละครตัวต่อมานะครับ นั่นก็คือตัวละครอูซาหรือว่านกแก้วน้ำนั่นเอง ตัวละครนี้เด่นๆที่สนใจนะครับ นั่นก็คือเอฟเฟกต์ของเกราะพร้อมภูมิคุ้มกัน skill ภูมิคุ้มกันนี้นะครับ คือจะไม่ติดเอฟเฟกต์ลดพลังเลย และตัวละครที่มีภูมิคุ้มกันก็จะมีประมาณนี้เนาะก็จะมีธาตุแสงธาตุมืด แล้วก็พวก arc ไฟนะครับ แล้วก็คิเมล่าไฟ แต่เท่าที่ดูแล้วนะครับ ที่หาง่ายที่สุดเนี่ยนะน่าจะเป็นนกแก้วน้ำเพราะตอนนี้ตัวละครน้องไม่แน่ใจว่าสัปดาห์หน้า หรือว่าสัปดาห์ถัดจากตู้ของน้องร่มน้ำอะว่าตัวละครน้องจะเข้าหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วน่าจะข้ามไปหรือเปล่านี่ก็ต้องรอติดตามไปอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้ไทม์ไลน์เนี่ยไม่แน่นอน แต่ถ้าใครสามารถหาตัวละครน้องมาได้ ก็จะดีมากๆในส่วนของการใช้ภูมิคุ้มกันเอฟเฟกต์ของน้อง แล้วต้องบอกไว้อย่างนี้ครับว่าตัวละครน้องเนี่ยไม่มีในการสุ่ม สามสิบ roll แรกด้วยนะครับ อันนี้คือจะไม่อยู่ในนั้นเลยนะ ต่อให้เราดีหาก็ไม่มีโอกาสที่จะเจอน้องนะครับสำหรับตัวละครร่มตัวละครนกแก้วน้ำ และตัวละครสุดท้ายใน part นี้นะครับ นั่นก็คือตัวละครเรเวนไฟตัวละครนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นตัวละครที่เราสามารถได้รับจากการเคลียร์เนื้อเรื่อง monster ที่ตัวเกมได้ทำการแจกให้เรานะครับ มีตัวละครน้องได้แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบอัพดาวหรือว่าอัพ skill เร็วเท่าไหร่นะครับ ก็คือปั้นได้ในระดับหนึ่งเพื่อเอาเลเวลของบัญชีไปก่อนนะครับ ส่วนการปลด awake อะไรเนี่ยอย่าเพิ่งรีบนะครับ เพราะตัวละครของน้องเนี่ยจะเริ่มมามีบทบาทในการลงบอสนารกะ ที่มีความสามารถในการโจมตีทะลุ def เพราะว่าบอสตัวนั้นจะเป็นตัวที่มี def สูงมากๆ ซึ่งตัวนี้ครับเป็น assassin ที่สามารถทำ damage ทะลุ def ตามอัตราส่วนที่กำหนด แล้วตีได้แรงมากๆเลยนะครับ ถ้าจะให้เทียบตัวอื่นเนาะมันก็ยังไม่มีตัวอะไรที่มาแทนได้นะครับไอ้ก็จะเป็นตัวที่สามารถมาชดเชย แต่ถ้าจะให้ดีก็คือตัวนี้ง่ายที่สุดแล้วเพราะว่ามันแจกฟรีนะครับ จะได้ใช้น่าจะมาบอสตัวที่สี่ที่ห้ามั้งผมก็ไม่แน่ใจนะ ตามไทม์ไลน์ของบอสนารกะนะครับ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละคร monster ที่ควรปั้นหลังจากจบบทที่ ห้า ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวละครที่ผมมองว่าปั้นแล้วคุ้มค่าที่สุดในช่วงแรกเนาะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครอื่นที่ดีกว่านี้นะครับก็สามารถมาแนะนำใต้ช่องแชทได้นะครับ เพราะการแนะนำของผมเนี่ยเป็นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทางตัวเกมเท่านั้น แล้วเป็นตัวละครที่ผมวางแผนว่าจะปั้นตัวละครน้องอยู่แล้วไว้ลงคอนเทนต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับ part นี้ครับผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ